สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดพริกเผามะเขือยาวไก่สับกันนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็คือน้ำพริกเผานะคะ และวันนี้น้ำพริกเผาของเราเราใช้เป็นน้ำพริกเผาเห็ดนางฟ้านะคะ ไม่มีผงชูรสและก็ไม่มีวัตถุกันเสียด้วยนะคะ เรามาดูเนื้อสัมผัสของเขานะคะ สิ่งแรกเลยจะไม่มีน้ำมันที่เยิ้มออกมานะคะ และก็เข้มข้นมากเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ น่ารับประทานมากเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปเลยนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอมและก็เหลืองเล็กน้อยนะคะ พอเหลืองได้ที่นะคะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ ใส่เป็น1ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบเข้มข้นมากๆ ก็อาจจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยไก่สับ100กรัมนะคะ ผัดให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ อยากจะบอกว่าตอนที่ทำนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ พอไก่ของเราสุกได้ที่นะคะ ก็ใส่มะเขือของเราลงไปเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ มะเขือจะได้ไม่ดำนะคะ จากนั้นก็ผัดต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ มะเขือจะสุกยากนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากให้สุกง่ายแนะนำว่าให้เอาไปทอดก่อนนะคะ ทอดแป๊บเดียวก็ขึ้นมาได้นะคะ เติมน้ำสะอาดลงไปนิดหน่อยนะคะ เติมเพื่อที่มะเขือของเราจะได้สุกไวขึ้นนะคะ แล้วก็ไก่ของเราจะได้ไม่แข็งกระด้างด้วยนะคะ พอมะเขือของเราเริ่มสุกนะคะ จะสังเกตได้ว่าจะมีน้ำมะเขือออกมานะคะ ถ้าอยากเช็คชัวร์ก็คือเอาทัพพีนะคะ กดลงที่มะเขือนะคะ ถ้านุ่มแล้วก็คือสุกแล้วนะคะ จากนั้นนะคะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสอีกครึ่งช้อนชานะคะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราจะปิดท้ายด้วยใบโหระพานะคะ ขั้นตอนนี้ปิดไฟได้เลยนะคะ ผัดต่อไปนิดหน่อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ